สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/2 และ 4/3 ที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้มาเจอกับครูฝนในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยในภาคบ่ายนะคะของวันสุดสัปดาห์นะคะก็คือวันศุกร์ที่ 13 นะคะสิงหาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะลูกวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันสัปดาห์นี้อย่างที่บอกนะคะเป็นสัปดาห์ของวันแม่เนาะเพราะฉะนั้นก็อบอวลไปด้วยอุ่นไอแห่งความรักนะคะที่คุณแม่กับคุณลูกมีต่อกันนะคะก็หลายๆคนเมื่อวานนี้ก็คงจะพาคุณแม่ไปเที่ยวใช่ไหมคะเลี้ยงข้าวแม่เรียบร้อยแล้วนะคะอิ่มหมีพีมันเนาะหลายๆคนก็บอกรักแม่จุ๊บแก้มแม่นะโอเคแสดงออกได้เลยนะคะอันนั้นก็ถือว่าเป็นความรักและความผูกพันที่เรามีต่อแม่นะคะก็ฝากเด็กๆทุกคนนะคะกิจกรรมสำหรับวันแม่ปีนี้คุณครูฝนให้ทำในส่วนของบัตรอวยพรนะคะก็ฝากเด็กๆทุกคนนะคะให้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะในรูปแบบของแบบออนไลน์นะคะก็ทำมาให้เรียบร้อยเขียนบัตรอวยพรมาแล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มส่งงานภาษาไทยตอนนี้นะคะก็มีเด็กๆหลายคนนะคะทั้งสองห้องเริ่มทยอยนะคะส่งผลงานเข้าประกวดหลายคนแล้วนะคะก็ประมาณห้องละประมาณ 2-3 คนแล้วนะคะก็ฝากนักเรียนทุกคนด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งสามารถที่จะส่งได้นะคะภายในวันพรุ่งนี้นะคะภายในวันเสาร์เพราะว่าตอนเย็นๆคุณครูจะตัดสินผลงานแล้วนะคะโอเคค่ะเราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนกันเลยนะคะขออนุญาตแชร์สกรีนนะคะวันนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนกันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะพูดกันนะคะก็อาจจะแบบมองเห็นภาพแบบไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะสำหรับเด็กป .4 นะคะแต่เราเรียนไปก่อนครูเชื่อว่าหนูน่าจะอะไรคะสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะได้อยู่นะคะโอเคค่ะเราไปกันเลยนะคะพร้อมแล้วอ่ะเด็กๆเห็นสไลด์ที่คุณครูแชร์ไหมคะลูก
เห็นค่ะ
เห็นเนาะเปิดไมค์บอกคุณครูด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ครูไม่เห็นหน้าหนูสักคนเลยหน้าหนูหายไปหมดเลยค่ะลูก โอเค นะคะวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหาบทเรียนเด็กๆคะช่วยเช็ควิดีโอให้ครูหน่อยวิดีโอมันมีตัวสีแดงๆอยู่ไหม
มีค่ะ
มันเดินอยู่ใช่ไหมคะอัดอยู่เนาะโอเคค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือหัวข้อของบทเรียนออนไลน์เรื่องการบอกความหมายของคำตามบริบทนั่นเองนะคะคำว่าบริบทแปลว่าอะไรนะคะเด็กๆทราบไหมคะลูกคำว่าบริบทคืออะไรเอ่ยใครจะตอบคุณครูได้บ้างตอบได้ไหมเอ่ยคำว่าบริบทอะไรการบอกความหมายของบริบทคือบอกความหมายตามแบบไหนเด็กๆทราบไหมคะคำว่าบริบทแปลว่าอะไรเอ่ย ทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย โอเคไม่เป็นไรถ้าไม่ทราบก็ไม่เป็นไรนะคะคำว่าความหมายตามบริบทหรือคำว่าบริบทเราดูความหมายของคำคำนี้ก่อนนะคะคำว่าบริบทก็คือสิ่งแวดล้อมหรือข้อความแวดล้อมที่ปรากฏอยู่ในประโยคนั้นนะคะเราเรียกว่าข้อความตามบริบทนะคะดังนั้นการบอกความหมายตามบริบทก็คือการบอกข้อความหรือข้อความความหมาย ตามกลุ่มคำหรือกลุ่มข้อความ หรือประโยคที่ปรากฏอยู่ในข้อความนั้น เราเรียกว่าการแปลความหมายข้อความนั้นตามบริบทนะนักเรียนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าความหมายของบริบทนะคะ แปลว่าอะไร มาดูนะคะ การบอกความหมายของคำตามบริบทก็คือการแปลความหมายของเนื้อหาตามรูปแบบของประโยคนั้นนะคะ โดยมีการพิจารณาตามโครงสร้างของประโยคเป็นหลักนะคะ ว่าลักษณะของโครงสร้างของประโยคแบบนี้นะคะ ข้อความที่มันเป็นคำศัพท์แบบอาจจะแปลความหมายได้สองแง่สองมุมนะคะ จะแปลว่าอย่างไร หรือเป็นลักษณะของความหมายแฝงที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาตามบริบทนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องพิจารณาตามกลุ่มของอะไรคะ กลุ่มของข้อความที่เป็นบริบทแวดล้อมนะคะ ถ้าเด็กๆมองแล้วเอ๊ะมันน่าจะแปลแบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ดูลักษณะของความหมายตามโครงสร้างของรูปแบบของประโยคนั้น เราก็จะสามารถแปลความหมายของข้อความนั้นได้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะศึกษาเกี่ยวกับหลักการวิเคราะห์ความหมายของคำตามบริบท มีหลักการวิเคราะห์ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ1เลยนะคะ นักเรียนจะต้องมีการวิเคราะห์ประโยคอันนี้นี่ครูพิมพ์ผิด ชิปไม่ได้นะคะเนี่ยเด็กๆนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะ เดี๋ยวครูค่อยมาแก้ให้นะคะ การวิเคราะห์ประโยคและโครงสร้างของประโยคนะคะ ข้อ2นะคะ วิเคราะห์คำศัพท์ในส่วนของประโยค ข้อ3คำศัพท์ถ้ามีลักษณะของการแปลความหมายได้2รูปแบบนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำนั้นออกมา แล้วก็แปลความหมายของคำศัพท์นะคะ ให้มันได้นะคะว่าคำศัพท์นั้นจะแปลความหมายว่าอย่างไรนะคะ ข้อ4ให้เราค้นหาความหมายของคำศัพท์นั้นนะคะ ที่เราต้องการแปลความหมายนะถ้ามันมีความหมายของคำน่าจะแปลได้2ความหมาย ก็ดูค้นคว้าจากคำศัพท์ในพจนานุกรมนะคะ ว่ามีการแปลความหมายอย่างไรบ้างนะคะ ข้อ5นะคะ เมื่อเราแปลความหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแปลความหมายในส่วนของภาพรวมของในรูปแบบของประโยคว่าข้อมูลหรือข้อความที่เราแปลในรูปแบบของประโยคนั้นนะคะ แปลความหมายภาพรวมได้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะนำไปสู่ขั้นตอนของการสรุปนะคะ ใจความสำคัญที่เราอ่านประโยคนั้นนะคะ ก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จในการแปลความหมายตามบริบทแวดล้อมนั้น วันนี้เราจะมาดูความหมายของการบอกความหมายของคำตามบริบทนะคะ เด็กๆดูข้อ1นะคะ ดูตามที่คุณครูชี้นะ คุณครูมีพอยชี้นะคะ แม่นั่งจุดๆนะคะ นี่ตรงนี้เราจะอ่านว่ายังไงนะคะ แม่นั่ง คำนี้อ่านว่าอะไรคะ ตากลมนะคะ ตรงนี้ตากลมนะ อ่านว่าตากลมนะคะ แม่นั่งตากลมที่ริมตลิ่งคำว่าตากลมในที่นี้นะคะ หมายถึงนั่งชมวิวหรือทิวทัศน์นะคะ ที่สวยงามอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ ข้อ2เขานั่งตากลมตรงนี้อ่านว่าตากลมนะคะ มองเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยสายตาละห้อยนะคะ แบบสายตาคืออะไรคะ ตรงนี้คำว่าตากลมตัวนี้ก็คือนั่งแบบมองด้วยความแบบเหม่อลอย นั่งแบบมองอย่างผิดหวัง คือตัวเองไปไม่ได้ไงนะคะ ตรงนี้นะคะ นั่งตาบ้องแบ๊วอยู่นะคะ น่าสงสารมากเลยนะคะ ไปต่อค่ะข้อ3นะคะตรงนี้นะคะคุณครูสุขาวันนี้หนูไม่มาโรงเรียนนะคะสุในที่นี้นะคะเป็นชื่อของคุณครูสุนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณครูครับขออนุญาตไปห้องสุขาครับสุขาตรงนี้นะคะหมายถึงห้องส้วมนะคะห้องส้วมหรือห้องน้ำนะคะอ่านว่าสุขานะลูกนะเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าลักษณะของการแปลความหมายของคำตามบริบทแวดล้อมนั้นขึ้นอยู่กับโครงสร้างของการสร้างคำในแต่ละประโยคว่าเขาผูกเป็นลักษณะของคำศัพท์ลักษณะแบบไหนนะโอเคต้องดูดีๆนะคะ ไปต่อนะคะเขาเก็บตกงานที่ค้างมานานนะคะเขาเก็บตกคืออะไรคำว่าเก็บตกในที่นี้ก็คือทำงานที่ค้างเก่านั้นให้เสร็จนะคะก็คือเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะคะเขาเรียกว่าเก็บตกนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในส่วนของลักษณะของการแปลความหมายนะคะจากถ้อยคำหรือข้อความที่เป็นบริบทแวดล้อมของคำศัพท์นะนักเรียนนะกิจกรรมของวันนี้นะคะคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้แปลความหมายของคำตามบริบทให้ถูกต้องนะลูกข้อ1คุณแม่ซื้อไก่ต้มมาจากตลาดเด็กๆก็เอาคำว่าไข่ต้มไก่ต้มนะคะเอามาแปลความหมายนะว่าแปลว่าอะไรนะคะข้อ2เธอชอบกินแต่อาหารมันๆอ้าวตรงนี้ ชิปไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวครูจะแก้ให้นะคะเป็นหมูตอนแล้วนะคะจนเป็นหมูตอนไปหมดแล้วนะคะเอาคำว่าหมูตอนมาแปลค่ะ ข้อ3ชายคนนี้เป็นเสาโทรเลขประจำบ้านนะคะก็เอาคำว่าเสาโทรเลขที่เป็นตัวหนังสือสีแดงทั้งหมดนี้นะคะให้เด็กๆเอามาแปลเป็นความหมาย ข้อ4นะคะ ข้อ4นะคะเขาตากฝนจนจับไข้เมื่อวันก่อนนะคะคำว่าจับไข้นะคะแปลว่าอะไรเนาะตามความหมายเราก็จะไปดูกันนะคะข้อ5แม่ค้าคนนี้พูดมะนาวไม่มีน้ำเลยนะคะพูดมะนาวไม่มีน้ำนะคะคำว่ามะนาวไม่มีน้ำนะคะแปลว่าอะไรนะคะก็เอาเฉพาะคำที่เป็นตัวหนังสือสีแดงมาข้อ6เขาวิ่งเหมือนลมกรดคำว่าลมกรดในที่นี้คืออะไรนะคะ เขาเหมือนฝากปลาย่างไว้กับแมวนะคะตรงนี้คำว่าปลาย่างคืออะไร ข้อ8นะคะเด็กๆว่ายน้ำจนปากเขียวไปหมดแล้วคำว่าปากเขียวในที่นี้ความหมายแปลว่าอะไร ข้อ9อาหารร้านนี้รสเด็ดจริงเชียวนะคะคำว่ารสเด็ดแปลว่าอะไร และข้อ10มังคุดเป็นราชินีแห่งผลไม้นะคะหน้ามังคุดมานะคะหน้านี้เนาะแสนอร่อยนะคะมังคุดเป็นราชินีแห่งผลไม้นะคะเราก็เอาคำว่าราชินีตรงนี้เอามาแปลความหมายนะคะบริบทแวดล้อมตรงนี้น่าจะแปลความหมายว่าอะไรนะคะโอเคค่ะวันนี้10คำ10ข้อนะคะเราสรุปได้ว่านะคะลักษณะของการแปลความหมายตามบริบทแวดล้อมนะคะของกลุ่มประโยคหรือกลุ่มข้อความนั้นเราจะต้องพิจารณาจากข้อมูลหรือข้อความที่อยู่ข้างๆนะคะข้างๆรูปแบบโครงสร้างของประโยคเพื่อให้เราสามารถแปลความหมายเกี่ยวกับรูปแบบโครงสร้างของประโยคนั้นได้อย่างถูกต้องและชัดเจนนะคะนักเรียนนะเพราะฉะนั้นนะคะก็ ให้นักเรียนนะคะได้วิเคราะห์เกี่ยวกับโครงสร้างของประโยคที่เป็นลักษณะของการบอกความหมายของคำตามบริบท ซึ่งจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ จะไม่เหมือนกันนะลูกนะ จะไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้นะคะ เรื่องการบอกความหมายของคำตามบริบทนะคะ คุณครูก็ขอจบคำอธิบายนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ